หนึ่งนาทีกับอาหารดีมีประโยชน์
ช่วงเทศกาลกินเจคนส่วนใหญ่มักนึกถึงการรับประทานผัก แป้ง เต้าหู้ และถั่วชนิดต่างๆ โดยงดรับประทานเนื้อสัตว์ ทำให้เราขาดธาตุเหล็ก ในเมล็ดฟักทองถือได้ว่าเป็นของว่างที่มีธาตุเหล็กสูงมาก เพียง หนึ่ง มิลลิกรัม ก็มีปริมาณของธาตุเหล็กสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณธาตุเหล็กที่ควรได้รับในแต่ละวัน เทศกาลกินเจปีนี้จึงควรนำเมล็ดฟักทองมาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบอาหารเจ เพื่อที่ท่านจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและจำเป็นต่อร่างกาย
สนับสนุนโดยเมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน